ศาสนาไม่ได้ประดิษฐานอยู่ที่ต้นไม้ใบหญ้าซากอิฐซากหินซากดินซากภูเขาเหล่ากาไม่ได้อยู่ตามอาคารสถานที่พระพุทธศาสนาประดิษฐานอยู่ที่ใจของผู้มีศรัทธาใจของผู้มีศรัทธาดำเนินประพฤติปฏิบัติด้วยกายวาจาใจไปเรื่อยคำสอนก็จะประดิษฐานอยู่ณที่นั้นแต่ถ้าหากว่ากายวาจาเหล่านั้นใจเหล่านั้นไม่มีคำสอนเขาก็อยู่ห่างไกลพระพุทธศาสนาเหมือนเดิมต่อให้มีบ้านอยู่บริเวณที่ตรัสรู้ก็ไม่มีประโยชน์ต่อให้มีบ้านอยู่แถวแถวที่พระพุทธเจ้าประกาศพระธรรมจักรก็ไม่มีผลเนี่ยนะต่อให้มีบ้านอยู่ใกล้ที่ปรินิพพานอย่างเก่งก็ไปขอทานอยู่แถวนั้น มันก็จะไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นการที่เราศึกษาพระพุทธศาสนาก็พยายามที่จะทรงจำระลึกถึงพระธรรมคำสอนโดยเฉพาะอริยสัจเนี่ยนะอริยสัจนั้นถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญมากที่เราจะต้องกำหนดจดจำหรือว่าอย่างธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอธิตตปริยยสูตรอนัตตลักขณสูตรพวกรัตนสูตรพวกสูตรเหล่านี้เป็นต้นต้องทรงจำให้ได้ถ้าจำไม่ได้ก็ว่าให้บ่อยๆให้ชำนาญให้เป็นความรู้สึกนึกคิดใช้คำว่าเป็นจิตเป็นวิญญาณของเราไปแล้วเนี่ยนะเป็นสัญชาตญาณเป็นความเห็นของเราไปแล้วว่าเรามีความเห็นแบบธรรมจักรมีความเห็นแบบอธิตตปริยสูตรมีความเห็นแบบอนัตตลักขณสูตรเราเห็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้เข้าใจวิปลาสคลาดเคลื่อนไปจากนั้นเลยถ้าอย่างนั้นก็ความเจริญก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้าหากว่าความรู้ความเห็นความนึกคิดของเราเนี่ยขัดกับคำสอนอยู่เสมอขัดต่อธรรมจักรขัดต่ออธิตตปริยสูตรขัดต่ออนัตตลักขณสูตรขัดต่อโลกานิโรธสูตรเป็นต้นยากที่เราจะเจริญงอกงามในพระศาสนาถ้าหากว่าเราไม่ยึดเอาหลักคำสอนเหล่านี้เป็นที่มั่นการประพฤติขัดเกลาบาปอกุศลธรรมของเราก็จะไม่เจริญเพราะเราก็จะไม่ยินดีในการละอกุศลและไม่ยินดีในการเจริญกุศลและที่สำคัญไม่เห็นคุณค่าของการเจริญนิยานิกธรรมการเจริญคุณธรรมที่นำออกจากทุกข์คืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8เราก็จะไม่เห็นว่าองค์มรรคนี้นำออกจากทุกข์อย่างสัมมาทิฏฐิใครจะคิดว่าความเข้าใจนะเป็นตัวที่นำออกจากทุกข์ สัมมาทิฏฐิความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้องความคิดที่ถูกต้องคำพูดที่ถูกต้องสิ่งที่ทำคำที่พูดความรู้สึกนึกคิดทางกายวาจาใจเหล่านั้นคุณธรรมเหล่านี้เป็นตัวที่นำออกจากทุกข์มันสาระสำคัญที่สุดก็อยู่ที่ความรู้สึกนึกคิดคำพูดและเจตนารมณ์ทางกายวาจาและใจเราจะทำยังไงให้เป็นไปตามอริยมรรคมีองค์8แล้วไปยังไงจึงจะเห็นอริยสัจธรรมทั้งหลายถ้าอย่างนั้นก็สามารถที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาในโลกก็เพื่อมาบอกมาแนะนำมาเปิดเผยประกาศหนทางให้รู้ว่าข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อยังมารให้หลงนั้นทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไรจึงจะสิ้นทุกข์นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราได้สะสมอัธยาศัยเหล่านี้เอาไว้แล้วเนี่ยนะถึงยังท่องยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏแต่ไม่นานเท่าไหร่เราถ้าได้พบพระพุทธศาสนาการที่เราจะปฏิบัติตรัสรู้ตามก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากเพราะอะไรเพราะเราสั่งสมหรือเจริญมรรคมาแล้วเนี่ยนะเจริญปฏิปทาเหล่าต่างๆมาแล้วมันการที่จะตรัสรู้ในอนาคตต่อไปก็ไม่ใช่ปัญหาพันที่สำคัญก็คือสะสมอัธยาศัยในองค์มรรคแปดให้ดีๆมีอัธยาศัยที่จะเจริญตามอริยมรรคแต่ละองค์แต่ละองค์แล้วก็เจริญให้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยนะสักวันหนึ่งก็สามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้เนี่ยนะ